วันนั้นผมแค่สมัครเป็นพี่เลี้ยงค่ายลูกเสือชั่วคราว แต่ในคืนสุดท้ายมีเด็กคนหนึ่งหายไปในป่า และกลับมาเพียงเสียงของเด็กคนนั้นเท่านั้นเองครับ เจ้าของในเรื่องนี้ชื่อว่าคุณฟิล์มครับ เรื่องมันเกิดขึ้นประมาณสองปีที่แล้ว ตอนนั้นคุณฟิล์มเพิ่งเรียนจบใหม่ๆ และว่างงานอยู่ พอดีรุ่นพี่ที่เคยเรียนคณะเดียวกัน เขาติดต่อมาว่าจะให้ไปจัดกิจกรรมค่ายลูกเสือ ให้กับโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งครับในภาคกลาง เขาขอให้ผมไปช่วยพี่เลี้ยงค่ายเท่านั้นเอง ช่วยดูแลเด็กปฐมพยาบาลเบื้องต้น มีค่าตอบแทนให้นิดหน่อย คุณฟิล์มเลยตอบตกลงแบบไม่ได้คิดมากครับ ค่ายที่ว่านั้นอยู่ในป่าทึบ เขตลูกภูเขาลูกเล็กๆ ไม่ห่างจากตัวเมืองมาก แต่พอไปถึงกลับรู้สึกเงียบเกินกว่าที่มันจะเป็นค่ายของเด็กกว่า แปดสิบ คน บรรยากาศมันอึมครึมตั้งแต่วันแรกครับ ที่พักพี่เลี้ยงเป็นบ้านไม้เก่าริมธาร มีสามห้องครับ กลางวันถือว่าโอเค แต่ตอนมืดมันมืดเกินไปครับ เพราะแทบไม่มีไฟรอบค่ายเลย ยิ่งลึกเข้าไปในป่าเหมือนโดนตัดขาดจากโลกภายนอกโดยสิ้นเชิง คืนแรกผ่านไปได้โดยไม่มีอะไรครับ แต่คืนที่สองมีเด็กคนหนึ่งชื่อว่าเมฆอายุสิบขวบได้ ขอมานอนใกล้ๆ เด็กคนนั้นบอกว่าฝันเห็นคุณตาแก่ๆคนหนึ่งเดินวนรอบเต็นท์หลายรอบแล้ว ไม่ยอมไปไหน คุณฟิล์มแค่หัวเราะแล้วบอกว่าก็นอนใกล้แสงไฟเข้าไว้สิ แค่เนี้ยก็ไม่น่ากลัวแล้ว แต่ในคืนต่อมาครับ เด็กคนนั้นที่ชื่อว่าเมฆหายตัว ทีมงานตามหากันให้วุ่นทั่วค่ายเลยครับ ลากไฟฉายเข้าไปในป่าหากันได้อยู่สามชั่วโมง แต่ไม่เจอร่องรอยหรืออะไรทั้งนั้น และที่แปลกก็คือรองเท้าแตะของเมฆยังวางอยู่หน้าเต็นท์เหมือนเดิม เหมือนหายไปแค่ตัวครับ สิ่งของอยู่ที่เดิม มีคนในทีมบอกว่าได้ยินเสียงเด็กร้องไห้เบาๆจากในป่าทึบ พี่ฟิล์มช่วยผมด้วย แต่พอเดินเข้าไปกลับไม่เจอใครเลยครับ เจอแค่ร่มไม้หนาแน่นกับกลิ่นอับๆเหม็นสาบ ทุกคนเลยตัดสินใจที่จะหยุดค้นหาในช่วงตีสอง เพราะว่ามันดึกเกินไปครับ อาจจะเป็นอันตรายต่อคนที่หาก็ได้ เพราะกลัวว่าอาจจะมีคนหลงป่าเพิ่มเข้าไปอีกด้วยก็ได้ครับ เลยรอจนถึงตอนเช้า แล้วพอทุกคนตื่นขึ้นมาตอนเช้าครับ รองเท้าของเมฆนะครับ หายไปด้วย โต๊ะอาหารที่ตั้งใกล้เต็นท์ก็มีรอยโคลนเล็กๆ คล้ายๆกับเท้าเปล่าที่เลอะอยู่ และคนที่อยู่ในเวรดึกได้บอกว่าเห็นเด็กเดินผ่านเข้าไปข้างลำธาร แต่ตอนแรกนึกว่าเป็นเด็กคนอื่นก็เลยไม่ได้ตามไปดู เช้าวันนั้นทั้งวันเลยครับ คุณฟิล์มมีความรู้สึกว่าเหมือนมีใครบางคนแอบมองอยู่ตลอดเวลา เด็กที่อยู่ในค่ายอีก สองถึงสาม คนเริ่มบอกว่าได้ยินเสียงเมฆก่อนนอนด้วยเรียกออกมาจากนอกเต็นท์ครับ นี่แค่คืนที่สองนะครับ คืนที่สามครับ คุณฟิล์มกับทีมงานตั้งใจที่จะเฝ้าเวรยามเพื่อไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้อีก เพราะความไม่สบายใจครับ และตอนตีหนึ่งกว่าๆตอนนั้นเสียงมันได้ดังขึ้นอีกแล้วครับว่า พี่ฟิล์มช่วยผมด้วย ผมอยู่ตรงนี้ เสียงมันมาจากด้านหลังเต็นท์ของเมฆครับ แต่พออ้อมไปหาส่องไฟฉายก็ไม่เจอใคร ในดินบริเวณนั้นมีรอยเท้าเล็กๆที่ทิ้งเอาไว้คล้ายๆกับเพิ่งเหยียบได้ไม่นาน คุณฟิล์มกับเพื่อนๆเลยช่วยกันออกตามหาอีกหนึ่งครั้งครับ แต่เสียงนั้นมันวนไปวนมาและกลบไปด้วยเสียงน้ำไหลเบาๆเลยฟังไม่ค่อยชัด ทุกคนก็เลยเดินไปตามลำธารครับ และเจอเสื้อของเมฆครับอยู่บนกิ่งไม้ ตอนนั้นเลยตัดสินใจว่า เพราะรู้สึกถ้าเข้าไปมากกว่านี้ จะไม่ใช่แค่เมฆนะที่หายไป คนอื่นอาจจะมีสิทธิ์ด้วย ก็เลยต้องหยุดลงอีกแล้วครับ หลังจากคืนนั้นไม่มีใครได้ยินเสียงของเด็กที่ชื่อว่าเมฆอีกเลยครับ และได้ยกเลิกประกาศกิจกรรมพาเด็กๆกลับบ้านโดยทันที แม่ของเมฆได้รับรู้ร้องไห้หนักมากๆ แต่สิ่งที่ทำให้ขนลุกมากกว่านั้นคือ หลังจากที่เด็กๆกลับไปประมาณสักหนึ่งสัปดาห์ได้ เพื่อนคนหนึ่งที่อยู่ในทีมของคุณฟิล์มนะครับ ได้บอกไว้ว่าอัดคลิปไว้ตอนที่อยู่ข้างๆเต็นท์ ในคลิปมีเสียงเด็กพูดด้วยนะครับว่า แม่ครับ ผมกลับไม่ได้แล้ว ก่อนที่จะตามด้วยเสียงลมหายใจแรงๆแล้วเงียบไปครับ จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครเจอเมฆเลยฮะ แต่ถ้าใครได้ยินเสียงเด็กเรียกร้องจากในป่าทางเหนือของค่ายนั้น แนะนำว่าอย่าตอบกลับนะครับ เพราะไม่แน่